สวัสดีครับ ผมเอกลักษณ์เด็ดก้อนจากร้านเอกลักษณ์มอเตอร์อำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับ ร้านเอกลักษณ์มอเตอร์ก่อตั้งขึ้นมาจนถึงปัจจุบันก็ร่วม สามสิบ ปีแล้วครับ จากเป็นร้าน ซ่อมมอเตอร์ไซค์เล็กๆในอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก จนตอนนี้ได้ขยายกิจการมา มีทั้งอะไหล่ส่ง แล้วก็อะไหล่ตกแต่ง มอเตอร์ไซค์ทุกชนิดครับ นอกจากจะขายอะไหล่แล้วก็ยังมีบริการทางด้าน maintenance ด้วยครับ ก็ มีควันเสื้อสูบ อัดก้านทำวาล์ว อะไหล่ตกแต่งด้วยฮะ แล้วก็ ยังมีศูนย์บริการ service รถมอเตอร์ไซค์ ทุกประเภทด้วยครับ อาทิเช่น เอ็ม เอส เอ็กซ์ เวฟ หนึ่งร้อยสิบ เวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ พี ซี เอ็กซ์ ครับ แล้วก็รถบิ๊กไบค์เราก็โอเคครับ รู้จัก API มา ทางโซเชียลเน็ตเวิร์กครับ มีการแชร์กันทาง Facebook เรื่องการอบรมของ API ซึ่งผมเองก็ สนใจและได้เข้าร่วมการอบรม หลังจากได้เข้าอบรมกับทาง API ครับ ผมก็ได้รู้จักกับเจ้าตัว ดร API ครับ มีประโยชน์กับรถจักรยานหัวฉีดในยุคสมัยนี้มากเลยทีเดียว อ่านโค้ดว่ารถจักรยานยนต์หัวฉีดเนี่ย ติดโค้ดอะไรมั่ง แล้วลบออกได้ ปัญหาที่เจอบ่อยก็แก้ได้ อาทิเช่นเซ็นเซอร์เสีย ซึ่งเราไม่รู้เลยแหละ ถ้าเราไม่มีตัวนี้เราไม่รู้เลยว่าเซ็นเซอร์ ตัวไหนเสียมั่ง วิวพารามิเตอร์ดูรอบเครื่องยนต์ได้ เซ็นเซอร์อุณหภูมิน้ำมันเครื่องได้ครับผม ที พี เอส อัตราการจ่ายของน้ำมัน โอ ทู Sensor เอ เอฟ มันเป็นวิวัฒนาการใหม่ครับ รถหัวฉีดเขา มีการ maintenance มีการซ่อมบำรุงกันยังไง บอกตรงๆเลยว่าช่างเราสมัยใหม่เนี่ยต้องเข้าร่วมการอบรม สิ่งที่ผมไม่เคยรู้มาก่อนจากเรื่องเซ็นเซอร์ อุณหภูมิน้ำมันเครื่องเลยหรือ เอ เอฟ ก็ตามว่ามันคืออะไร เอามาใช้ประกอบ อาชีพผมนี้ได้อย่างสบายเลย ไม่ต้องไปเดาสุ่มเหมือนเมื่อก่อนละ ไม่ต้องไป คิดนู่นคิดนี่ในการซ่อมรถก็ก็ง่ายขึ้น ช่องทางการติดต่อของร้านเอกลักษณ์มอเตอร์ครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก สอง ห้า ห้า แปด เจ็ด Facebook เอกลักษณ์ออฟครับผม